สวัสดีครับมาแล้วกับนอยปกตินะครับผมวันนี้จะเด่นอะไรเนาะ วันนี้จะเด่น สักครู่นะครับ วันนี้เด่น นอยปกติเด่น 5นะครับ รอง 6นะครับผม เด่น5รอง6 3ตัวก็จะมี650 865นะครับ แล้วก็854นะครับ วันนี้เด่น5เด่นลูดนะครับผม วิ่งลูดก็ได้นะครับ เพื่อจะได้บนล่าง เด่น5วันนี้53นะครับ54 56 57นะครับ ก็58ส่วนตัวรอง เด่น5รอง6นะครับ ผมก็จะคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับผม63 64 67 68นะครับ ก็69เนาะ เลขสวยเลย69เด่นวิ่งลูด5รอง6แล้วแต่คนชอบนะครับไม่ต้องตามในนี้ก็ได้นะครับผม วันที่22เนาะ2 64นะครับผม สำหรับวันนี้ ขอให้เฮงปังๆ3ตัว รวยๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ